สวัสดีครับมื้อนี้พามาผัดมาม่า มาม่าพริกแห้งครับสามสิบเม็ด ครับใส่ไส้กรอกที่ เหลือกินครับไส้กรอกสมๆแซ่บๆแล้วก็ไข่ต้ม มาม่ามีสามรสครับ หมูสับแล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นเป็ดพะโล้แล้วก็ ผัดชาครับหาห่อ เดี๋ยวลวกเส้นก่อนครับผม นับเลยครับกล่องละห้านี่ ตามพริกก่อน สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ครับ สามสิบเม็ดใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตำมันครับผม ขออนุญาตตำแป๊บนึงครับ หมูสับแล้วก็ต้มยำกุ้ง หาห่อเลยครับมัน ครับรสเป็ดพะโล้หอมๆครับเส้นมะคือหมูหอมครับเส้นสีแดงๆ ลองมันครับ เดี๋ยวเผ็ดลวกให้เส้นนุ่มๆนะครับผม นี่ครับลวกให้มันนิ่มๆแบบนี้นะครับจะได้สูตรง่าย นี่นะครับห้าห่อ โอเคแล้วครับเส้น เดี๋ยวไป ตักผักไว้นี่ครับพริกตามเส้นเรียบร้อยแล้ว สามสิบเม็ดพริกแห้ง ผัดกันครับ ครับพริกแห้งเขาลงไปครับ พริกแห้งกับกระเทียม พริกแห้งบ้านๆครับสามสิบเม็ด ประมาณพริกแห้งครับนี่ครับใส่กรอกกินเนื้อ ขอละจักบาทนะแม่ใส่กรอก แซ่บด้วยครับมันเป็นส้ม เป็นสไตล์ส้ม ยี่ขยี้ครับ ครับขยี้ขยี้ให้มัน ชิ้นเล็กๆ เอามีใส่กรอกเอาเนื้อหมูก็ได้ครับเนื้อหมูเนื้อไก่ได้เบิดครับผม ครับ นี่แล้วก็ เส้นมาม่าลงไปเลยครับผม ลวกไว้นุ่มๆ
ปลาต้มได้และบ่
ไฟอ่อนๆครับ ขั่วใหม่ๆหอมๆเลยครับ ครับที่เด็ดไข่ต้ม ต้มสามฟองครับ อุ้ย นะครับ ฟองนี้ยังบอนหั่นครับผม เลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่ครับ ที่กระทะนิดนึงครับ นี่ครับเติมน้ำลงไป จะได้ไม่ค่อยติดกระทะครับ ผมจะปรุงรสครับผม ใส่ชูรสนิดหน่อยครับ เพื่อความกลมกล่อมก็คือ พริกไทย ซอสปรุงรส ซอสน้ำมันหอย กับซีอิ๊วดำกับซีนิดนึงครับผม
เจ้าของมัน หม้อต้มหมูมัน
คลุกให้เข้ากันครับ นี่นะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ ปรุงมาม่าลงไป นี่ครับรสผัดชาครับ รสชาใช้เครื่องเครื่องปรุงมานำเลย แล้วก็เทน้ำมันพริกเผาลงไป นะครับใส่พวกเครื่องน้ำมันมันใส่ลงไปให้เบิดด้วยครับ อันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น เป็นน้ำพริกเผาครับ ทำให้อร่อย อันนี้น้ำมัน หมูสับครับ ปิดกระทะครับผม นี่ครับผัดมาม่าพริกแห้งไข่ต้มครับผม สูตรมั่วๆ เราเรียกว่าหอมครับ ซิมรสบ้างครับแป๊บนึง แซ่บมากครับ เดี๋ยวใส่เครื่องกัน แล้วต้มยำกุ้งลงไปอีกครับ ที่ได้เปรี้ยวหวาน สุดท้ายก็ ต้นหอมใบกะเพราครับ เสร็จเรียบร้อย ครับใส่กรอกหมูแซ่บๆ ใส่กะเพราหอมๆกับต้นหอม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับทีนี้ เจอกันตอนกินครับผมอุ้ยใครมานอนในตะละมังฝาซีนี่ฮะ เขาปั้นวะนี่ปั้นมันชอบนอนใน เป็นกะละมังเป็นฝาชีเห็นนี่อ้า ออกมาเลยนะออกมาเลยนะอุ้ยอุ้ยฝาชีมันดิ้นได้เห็นบ่นี่ อ้อ โอ้ย เอานอนนอนเถอะ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดมาม่าตักแบ่งพอซิมน้ำเดียวก็แม่ นะครับบีบ ผักนาวราดนิดหน่อยเพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลาครับเดี๋ยวไปสดกันครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับ ผัดมาม่า พริกแห้งสามสิบเม็ดครับผมใส่ไข่ต้ม เดี๋ยวน้าวราดก่อนครับ รสชาติมาแบบซอฟต์ๆครับบ่เผ็ดจัดจ้านปานใด โอ้บ่กลมกล่อมปานใด ต้องมาเพิ่มมะนาวเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง จั่งสิถึงใจครับ ยอด แซ่บมากครับผม ลองไข่ต้ม สุดยอด
คือบอกพันนี่ไป ตัวเขาหาหัวอยู่บ่ บ่เบา ไปฮอดเอากรุงเทพฯ ง่ายๆบ่คัก
พ่อแม่จะไปตลาดอีกแล้วครับ เวลากินข้าวผม แซ่บมากครับลองเบิ่งครับ ใส่ไส้กรอก แทนเนื้อครับ
อ่าสมัครลาสองตัวโลด
ไข่ต้มสุดยอดเข้ากัน ที่แรกว่าจะเอาไข่ ไข่ดิบใส่น้ำครับบ่ใส่เลย มันเยอะแล้ว ลองเบิ่งครับ ไข่ต้มแซ่บมาก เส้นเหนียวนุ่มมากครับผม พริกแห้งกับหอม เข้ากัน ผัดมาม่ารวมมิตรครับเราใช้ทุกยี่ห้อ ไส้กรอกยังเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ ทำไมไม่มาเขียบครับ ฤดูนี่คือฤดูบักเขียบ เขียบภาษากลางน้อยหนา สุดยอด แต่น้ำปลาอื่นหอม ต้องสดเอาครับมันถึงจะได้ พวกไส้กรอกพวกไข่ต้ม ไม่เผ็ดเผ็ดขาดครับเดี๋ยวพอกินน้ำไป เผ็ดเผ็ดจังสิไม่ได้พอกินน้ำแต่แม่กินน้ำไป จานบ่เผ็ดกับบ่แซ่บครับทุกคน เดี๋ยวความนิดนึงครับ เราถึงเฮ็ดอาหารมื้อแรกครับหลังจากที่พักไป ดิ่งกับแฟนคลับหลายมือครับสองมือ ตอนรับแฟนคลับอยู่ เฮ็ดอาหารกินมื้อแรก ดิ่งยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบอยู่ กันบ่ได้เพิ่มเลย เขียบมันตากตีมันสิ แซ่บกว่านี้เขียบพื้นบ้านครับ ครับเขียบหนังเขาจะขายร่วงแพง สามสิบปีกว่านี้ครับยังไง เปลือกมันสิดูดออกแบบง่ายๆเลย แซ่บมากครับต้องใส่กรอบไข่ต้ม เข้ากัน อันทุเรียนกวน เบิร์ดแล้วครับ ก็เผาอะไรครับทุเรียนกวน นี่ครับผมไปทายของหวานครับ จะมาก็อดใจไว้ครับเดี๋ยวจะมาเก็บ หมด หวานครับ หวานได้หลาย แต่บอกว่าเรากินกับเขาอะไรครับมันหวานครับ หวานหอมสุดๆ แกเพียบเป็นในตัวครับผม พอบัตรเดี๋ยวพ่อ โอเคครับผม เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามครับผม